สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อินลุนครับ เห็นเล็กๆ ตรงหน้าเพื่อนๆ ตรงนี้ หลายๆคนรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ นั่นคือสวิตช์นะครับสวิตช์ของตัวแป้นพิมพ์ในรูปแบบของ Mechanical Keyboard ครับ และในวิดีโอนี้ ADBIG จะลองทั้งหมดนะครับ เก้า สวิตช์เปรียบเทียบเสียง เปรียบเทียบ feeling ให้เพื่อนๆ ได้ดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรหลักๆ เราจะเน้นไปที่เสียงของการคลิกกันนะครับสวิตช์ทั้งหมดที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ Cherry เอ็ม เอ็กซ์ ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blue Brown Red Black Silver Gray นะครับ Green Clear และ White นะครับ บางคนอาจจะคุ้นเคยกับบางสวิตช์หรือบางคนอาจจะได้ใช้กันอยู่ด้วยนะครับในส่วนของตัวสวิตช์ต่างๆที่ ADBIG เอามาให้ดูกัน แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังลังเลครับว่าถ้าเราจะไปซื้อคีย์บอร์ดเนี่ยเราควรเลือกซื้อสวิตช์แบบไหน เราควรใช้สวิตช์แบบไหนเสียงมันจะถึงเงียบ เราควรใช้สวิตช์แบบไหนเสียงมันจะถึงดังนะครับ บางทีเราก็อยากจะได้แบบลั่นๆ บางทีเราก็ต้องใช้เสียงเงียบๆเพื่อเกรงใจภรรยานะครับหรือคนรอบข้างนั่นเอง เดี๋ยววันนี้ ADBIG จะมาลองให้ดูกันทั้งหมด เก้า สวิตช์ที่เป็นเชอร์รี่ล้วนๆทั้งหมดนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับเจ้าสวิตช์นะครับทั้ง เก้า ตัวกันก่อนนะครับ โดยตัวแรกตัวนี้นะฮะ Blue Switch นะครับเป็นสวิตช์ที่ผมเชื่อว่าเป็นสวิตช์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกเลยนะสำหรับตัวนี้น่าจะผ่านมือเพื่อนๆหลายๆคนกันมาบ้างแล้วนะครับ Blue Switch แรงกดเยอะนะครับเสียงลั่นเป็นแบบสองจังหวะนะฮะยอดนิยมเรียกว่าเป็นตัวเปิดหัวนะฮะเป็นตัวเปิดซิงของเพื่อนๆหลายๆคนอย่างแน่นอนนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Brown Switch นะครับ ไอ้เจ้า Brown Switch เนี่ยผมก็มองว่าเป็นหนึ่งในสามสวิตช์ยอดนิยมเหมือนกัน แน่นอนว่าเขามีจังหวะในการกดนะครับเป็นสองจังหวะคล้ายๆกับ Blue Switch แต่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับเสียงรบกวนต่ำดังนั้นใครที่ชอบการกดแบบสองจังหวะแต่เสียงรบกวนต่ำมากๆต้องตัวนี้เลยนะครับถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Red Switch นะครับอีกหนึ่งสวิตช์ยอดนิยมสำหรับสาย First Person นะครับคนที่เล่นเกมยิงยิง shooting shooting หรือเกมที่ค่อนข้างใช้ในส่วนของการกดไวๆนะครับจังหวะเดียวต้องตัวนี้เลยเป็นสวิตช์ที่ออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมที่ลั่นไวๆโดยเฉพาะแรงกดไม่เยอะครับและที่สำคัญจังหวะเดียวลั่นไวสามสวิตช์ยอดนิยมจะอยู่แถวหน้าถัดมาตัวนี้หลายๆคนค่อนข้างที่จะติดใจนะครับด้วยความที่มันเป็นจังหวะเดียวแต่มีแรงกดแรงต้านที่เยอะมากทำให้เวลากดแล้วมันจะรู้สึกมันนะครับแต่ หลังๆมาผมรู้สึกว่าไม่ค่อยจะทำขายกันแล้วเท่าไหร่เนาะสำหรับเจ้า Black Switch ถัดมาครับอีกหนึ่งสวิตช์นะครับนั่นก็คือ Cherry Speed Switch ตัวนี้มักจะเป็นตัวสวิตช์ที่พรีเมียมนะครับสำหรับสายเกมเหมือนกัน ให้ในเรื่องของความไวและจังหวะในการกดที่เป็นแบบจังหวะเดียว มีในเรื่องของการลั่นของการกด แน่นอนว่าไวมากๆนะครับเหมาะสำหรับสายเกมนะครับโดยเฉพาะกับ First Person ใครที่ชื่นชอบตัว Red Switch ผมว่าก็ต้องชอบตัว Speed Switch เหมือนกันนะครับโดยจะเป็น Speed Silver นั่นเองนะครับอาจจะผ่านมือหลายๆคนกันมาแล้วนะ แต่จะอยู่ในกลุ่มของคีย์บอร์ดแบบพรีเมียมซะมากนะครับสำหรับเจ้า Cherry Speed Switch ถัดมาครับเป็นในส่วนของ Gray Switch หลายๆคนอาจจะสับสน Gray กับ Speed นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้จะมีแรงกดที่เยอะหน่อย เรียกว่าเยอะกว่าตัว Blue และตัว Black ด้วยซ้ำไปนะครับตัวนี้ครับจะเป็น สอง จังหวะไม่มีเสียงรบกวนหรือเสียงรบกวนต่ำแต่แรงกดเยอะเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบกดแบบกระแทกกระแทกนะครับมันๆหน่อยนะครับเน้นแรงต้านเยอะๆน่าจะชื่นชอบตัวนี้กันซึ่งเจ้า Gray Switch เราก็อาจจะไม่ได้เห็นบ่อยนักนะครับถัดมาครับ Green Switch สวิตช์นี้แรงกดเยอะเช่นกันแล้วก็เสียงลั่นด้วยสำหรับเจ้า Green Switch เนี่ยอารมณ์ก็จะคล้ายๆกับตัว Gray Switch นะครับแต่จะได้ในเรื่องของเสียงนะครับเสียงก็จะเป็น clicky แบบเดียวกับ Blue เลยใครที่ชอบเสียงลั่นแรงกดเยอะต้อง Green Switch ตัวนี้นี่แหละถัดมาครับเป็นสวิตช์ในรูปแบบของ เอ็ม เอ็กซ์ Clear นะครับ Clear Switch ตัวนี้ก็จะเป็นสองจังหวะเหมือนกันแต่แรงกดจะมีมากกว่าตัว Blue และตัว Black นะครับซึ่ง Clear Switch เสียงรบกวนจะไม่มีหรือเสียงรบกวนจะต่ำมากๆเลยเหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้สวิตช์สองจังหวะแต่ไม่ต้องการเสียงรบกวนตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์แต่อย่างที่หลายๆคนเห็นกันในท้องตลาดก็แทบจะไม่มีขายกันและสุดท้ายคือในฝั่งของ White Switch นะครับเป็นคู่ตรงข้ามของ Black Switch เลยนะครับเรียกว่าลักษณะในการกดคล้ายๆกันเป็นสองจังหวะและ clicky เหมือนกันตัวเสียงนะครับจะลั่นกว่าตัว Black แต่จะมีเสียง clicky ถ้าในบางยี่ห้อนะครับก็อาจจะเอามาแทนที่ในส่วนของ Black Switch แต่โดยภาพรวมผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ซึ่งทั้งเก้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆชอบสวิตช์ไหนกันบ้างหรือว่าเคยผ่านมือสวิตช์ไหนกันบ้างลองมาคอมเมนต์กันนะครับส่วนตัวนะที่ ADBIG ชอบนะครับก็จะมีแรกๆเลยตั้งแต่เริ่มต้นแน่นอน Blue Switch แล้วก็มาเป็น Red Switch แล้วก็มาเป็น Brown นะครับปัจจุบันนี้จะชื่นชอบ Brown เป็นพิเศษเพราะว่าได้สองจังหวะแล้วก็เสียงรบกวนเงียบนะครับชอบ Brown เพื่อนๆเราชอบตัวไหนลองมาคอมเมนต์กันดูนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับโดย ADBIG จะทำการใช้ตัว Keycap ใสนะครับใส่เข้าไปแล้วมาลองฟังเสียงกันผมจะไล่กดไปตามแนวนี้นะครับไล่กดไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงจะลั่นมากน้อยแค่ไหนเพื่อประกอบการตัดสินใจให้เพื่อนๆกันตามไปดูกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกดกันเลยนะครับ เรียบร้อย ครบกันหมดแล้วนะครับทั้ง เก้า สวิตช์นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ชอบเสียงตัวไหนกัน ก็ส่วนตัวอย่างที่บอกครับ สาม ตัวยังคงครองใจ ADBIG อยู่เหมือนเดิม Blue Brown Red เพื่อนๆล่ะ ชอบสีไหนอย่างไรกันนะครับ ก็หวังว่าตัวคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหาตัวคีย์บอร์ดอยู่นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะซื้อคีย์บอร์ดสวิตช์ไหนยังไงดีนะครับก็ลองเอาไว้เป็นแนวทางก็แล้วกัน ในครั้งหน้าอยากรับชมอะไรอย่างไรพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์เดี๋ยวจัดไว้ให้นะครับหรืออยากจะรับชมสวิตช์ของ Outemu สวิตช์ของ Kailh สวิตช์ของอะไรต่างๆ หรือแม้แต่ gaming gear อันไหนอย่างไรนะครับพิมพ์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยว ADBIG มาจัดให้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันด้วย สวัสดีครับ